วันนี้เรามาดูเลขเครื่องกับเลขตัวถัง Prius นะครับ Prius เลขเครื่องนะครับ เลขเครื่องอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับเลขเครื่อง เดี๋ยวจะเอาการชี้ให้ดูครับผม นี่ครับเลขเครื่องครับผมนี่เลขเครื่อง นี่ครับอยู่ตำแหน่งปลายนี่ในการนะครับนี่เลขเครื่อง แล้วก็มาเลขตัวถังนะครับ เลขตัวถังนี่ครับ เปิดฝาออกนะครับเปิดฝาออก นี่นะครับนี่ตัวถังนะครับอยู่ใต้เบาะคนนั่งคนขับนะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับ เบาะคนขับนะครับ ใต้เบาะ